สวัสดีค่ะ One Life Family ทุกท่าน วันนี้อาจารย์หน่อยจะให้มาดูสถานที่ในการจัดนะคะ Dealshaker Fair ของเราที่จังหวัดพิจิตรนะคะ เราจะเปลี่ยนสถานที่ใหม่นะคะ เพราะว่าร้านค้าของเรามาครบร้อยร้านค้าแล้วนะคะ สถานที่นี้เรียกว่า ซี เค Convention นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ใหม่ในการจัดประชุมแสดงสินค้านะคะ อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะคะ เราก็ไปดูสถานที่เลยค่ะนะคะ เพื่อจะทำให้พวกเรานะคะ มีการช็อปนะอยู่ในห้องแอร์นะคะ เพราะว่าสถานที่เดิมของเราเป็นลานกว้างนะคะนะคะ เพราะร้านค้าเราเยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศอย่างนี้นะคะ เราก็เลยมาจัดที่นี่นะคะนะเงื่อนไขเดิมนะคะคนที่มาร่วมแสดงสินค้ากับเราฟรี คนมาช็อปก็ฟรีนะคะ แต่สถานที่มาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะจะรู้ถึงกันนะคะ อันนี้เราเพิ่งมาดูวันนี้วันแรกเลย แล้วก็เชื่อมต่ออีกห้องหนึ่ง หนึ่งร้อยล้านค้าเพียงพออยู่แล้วนะคะนะคะเราก็มาจัดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันมีอีกห้องใหญ่อีกห้องหนึ่งนะคะ มาดูได้ เพื่อความสะดวกสบายให้กับนะผู้มาช็อปชิมแชร์แค่มี coin นะคะ เตรียมความพร้อมให้มี coin ของคุณอยู่ใน New Dealshaker ถึงจะสามารถช็อปได้นะคะ อันนี้เพิ่งเป็นศูนย์ใหม่นะคะที่จังหวัดพิจิตรนะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะ นะคะ ซี เค Hall ค่ะ สามารถตั้ง จี พี เอส มาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องใหญ่นะคะ มาดูห้องใหญ่ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีเวทีด้วย ทำความเข้าใจเรื่องคริปโตเคอเรนซีนะคะ แพลตฟอร์มของ New Dealshaker นะคะ เดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์ไลฟ์สดกับคุณจักรพงศ์นะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงสถานที่ ตรงข้างหน้านะก็จะเป็นพวกเรือนรับรองไทยๆนะคะ สำหรับแขก วี ไอ พี ก็จะมีเรือนรับรองได้นะคะ อยู่ด้านหน้า ตรงนั้นก็จะเป็นเรือนรับรองแขก วี ไอ พี เรือนรับรองค่ะ สวยงามมากเลยเชื่อมต่อกับ K ซี เค Hall นะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะอัดคลิปสดนะคะ ว่ารูปแบบงานของเราเป็นไง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ